สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจทุกคนนะครับมื้อนี้ผมมาไลฟ์สดอยู่ถึงถนน โนนดินแดงทดสอบเสียงทดสอบเสียงคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนครับผมทดสอบเสียงครับว่าไมค์ที่ผมใส่ไว้ในหมวกกันน็อกเนี่ยจะใส่ได้บ่ ช่วงเวลา 15 นาฬิกาครับอีก 30 นาทีผมอยู่บริเวณบ้านฐานเจ้าปาทางเข้าบ้านฐานเจ้าปาหรือมอ หนองบอนอนุสาวรีย์บ้านหนองบอนนะครับผม การจราจรผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการจราจรในมื้อนี้ นะครับคุณท่านผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์เข้ามา ส่งเสียงกันเข้ามานะครับว่าเสียงผมชัดบ่หรือว่ามีเสียงอย่างรบกวนหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะได้เหตุการณ์ไลฟ์สดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไลฟ์สด มุ่งหน้าลงไปเขาช่องตะโกนะครับให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกัน นะครับตอนนี้ผมรอคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ ดังยุจ้าแอดขอบคุณครับผมคุณ อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษอ่ะถ้าดังอยู่เดี๋ยวผมจะเอาหมวกกันไอ้กล้องใส่หมวกกันน็อกตัวนี้แหละครับแล้วก็จะไล่สดไปทางเขาช่องตะกูนะครับชัดอยู่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับโอเครับทราบครับว่าเสียงชัดเจนเพราะไมค์มันอยู่ในนี่นะครับเสียงชัดคุณสุวิทย์ขอบคุณครับ เสียงไมค์อยู่ในนี่เนาะขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณหลายๆคุณลุงชัดค่ะแอดขอบคุณครับเดี๋ยวจะได้เข้าไปติดตามรับชมบรรยากาศการจราจร ในช่องเขาตะโกน้ำกันคุณขอฟ้าชัดเจนขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องไว้ในนี่แล้วคุณวรวุฒิชัดชัดอยู่ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเอากล้องเข้ามาในนี่แล้วคุณสมฤดีชัดจ้าขอบคุณครับคุณสมฤดีครับผม เนี่ยบัดที่นี้ผมเอากล้องเข้ามาไว้ทั้งหน้ารถแล้วไปเบิ้งน้ำกันว่า บรรยากาศเป็นยังไงคอยเห็นเจ้าอยู่ขอบคุณครับ ผมอ่านคอมเมนต์บ่ทันต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวลุยไปน้ำกันเบิ้งบรรยากาศ ขอบคุณครับทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้เพจโนนดินแดงบ้านเฮา ชัดเจนค่ะขอบคุณครับสุดยอดครับเพื่อสังคมขอบคุณครับคุณลูกสาวชัดเจนจ้าขอบคุณครับ คุณก่อฟ้าบ่ต้องเฝ้าเด้อครับขอบคุณครับ นี่ก็คือบรรยากาศการจราจร เดี๋ยว เสียงชัดเจนค่ะขอบคุณครับ บริเวณที่ผมกำลังไลฟ์สดถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ก็คือ บ้านหนองบอนกำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนะครับผม กำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกก็ไลฟ์กดแชร์ได้ครับบริเวณข้างหน้าเป็นบ้านฟองโป่งนะครับ ปริมาณรถเคลื่อนตัวได้นะครับรถเยอะเป็นช่วงเป็นระยะนะครับรถเยอะเป็นช่วงเป็นระยะ คุณสวยไม่สางขอบคุณครับ ปริมาณรถ คุณน็อตตี้อยู่ไหนครับอยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์กำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกครับ ตอนนี้ปริมาณรถถนนโล่งอยู่อย่างที่เห็นอย่างที่ผมไล่สดอยู่ตอนนี้ถนนโล่ง ถนนโล่ง แล้วก็รถมาเรื่อยๆนะครับรถมาเรื่อยๆ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังติดป้ายว่างันติดป้ายเตือนสัญญาณไอ้ สร้างนะครับเพราะว่าเขตโนนดินแดงนี่อุดมสมบูรณ์ด้วยช้างนะครับช้างป่าข้ามถนนระมัดระวังนะครับ เห็นแค่บรรยากาศก็คิดฮอดชื่นใจแล้วครับขอบคุณครับคุณขอบฟ้าครับ คุณสมชัยชัดเจนครับขอบคุณครับถ้ามีเสียงล้มแทรกเข้ามาขออภัยนะครับขับรถนะครับผม การจราจร เหลืออีก40 กิโลเมตรถึงตาพระยา คุณปิยาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปิยาครับ และนี่การจราจรอยู่ถึงบ้านของโป่งแล้ว ถึงบ้านของโป่งแล้ว คุณวิหกบอกว่ารับชมอยู่ครับจาก อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนภาพเสียงชัดเจนขอบคุณขอขอบคุณหลายๆครับคุณวิหกครับ ถ้าผมขับรถออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงลมเข่าจะต้องขออภัยนะครับเนื่องจากผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับใส่หมวกกันน็อก นี่คือบรรยากาศถนน โนนดินแดงมุ่งหน้าเขาช่องตะโก ไล่สดให้เบิ่งกันแบบทั่วประเทศเลยตอนนี้ว่าวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม 2563 ที่ปริมาณรถกำลังเข้ากรุงเทพเป็นจังไดแน่ โบกมือทักทายกันเข้ามาขอบคุณครับ คุณบ่ายคุณปลายนะครับผม เฮ็ดออกแล้วบอกครับอ๋อเฮ็ดออกช่วงนี้เฮ็ดออกเฮ็ดออกช่วงนี้ ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชมครับปริมาณรถจะ แล่นได้เรื่อยๆนะตอนนี้ รถจะไหลเป็นช่วงเป็นระยะเนื่องจากก้อนหน้านี้ที่ผมก้อนผมจะไล่สดเนี่ยผมถ่ายภาพนิ่งนี่ไปลงไว้ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนี่ปริมาณรถหลายนะครับแต่พอนั่งสักพักหนึ่ง ปริมาณรถก็เหลือหน่อยอย่างที่เห็นนี่แหละ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกตอนนี้ฮอดบ้านคลองหินแล้วครับท่านผู้ชม ฮอดบ้านคลองหินแล้ว คุณปัญญาบอกว่า เสียงชัดเจนค่ะแอด304กระบิน ค่ะแอดคุณปัญญาจากกระบินครับแฟนเพจจากกระบินครับสวัสดีครับคุณปัญญาครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับการรายงานภาพเสียงเข้ามานะครับ บ้านคลองหินตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องสองทางเพิ่นก็ขาย น้ำสวรสหวยสวรสนะบัตรกระทบโลกนะครับ ปริมาณรถก่อนลงเขาช่องตะโกอย่างที่เห็นในไลฟ์สดเลยครับท่านผู้ชม ปริมาณรถ ใน เขตอำเภอโนนดินแดงรถหน่อยอยู่นะครับเคลื่อนตัวได้ถนนก็ยังโล่งๆอยู่ก่อนถึงเขาช่องตะโก เลยบ้านของหินมาแล้วบ้านต่อไปเป็นหมู่บ้านบ้านลำนางรองนะครับ อยากจะทราบว่าเขื่อนอนุญาตให้เล่นน้ำหรือยังครับ ตอนนี้ที่แน่ๆเขื่อนลำนางรองเปิดแล้วนะครับน้ำจะอนุญาตให้เล่นต้องกาไปเบื้องหน้าเบานะครับตอนนี้ น้ำในเขื่อนก็จะ เขียวๆสักหน่อย สวัสดีครับรถติดไหมครับตอนนี้ผมไล่สดอยู่ทางบ้านของหินของโป่งลำนางรองหนองเสม็ดรถว่าท่านติดนะครับรถว่าท่านติดปริมาณรถเยอะเคลื่อนตัวได้นะครับท่านผู้ชม มีเสียงลมเข้ามาก็ขออภัยนะครับ ครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับปริมาณรถตอนนี้ผมฮอดบ้านลำนางรองแล้ว ฮอดบ้านลำนางรองแล้วปริมาณรถก็ ยังหน่อยอยู่หน่อย ก็หลายนะครับบ่ติดพร้อมบ่ติดพร้อม มีเสียงลมนะครับจะมามีเสียงลมขออภัยมาณที่นี้นะครับเพราะว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์ คืนนี้มิตรภาพ ติดไหมครับแอดคืนนี้เนี่ยบ่ว่าจะมิตรภาพใดครับมิตรภาพทั้งช่องตะโกกับติดครับท่านผู้ชมเป็นหมายเลข24นะครับมิตรภาพติดอาจจะรถเยอะเป็นไปได้คือรถเยอะถามว่าติดไหม อาจจะติดพอพี่น้องเริ่มเดินทางกลับแล้วนะครับผมตอนนี้ แดดออกฮ้อนก็ฮ้อนแล้วครับตอนนี้ โดยบ้านลำนางรองมาแล้วครับ โดยบ้านลำนางรองมาแล้ว คุณ มานนท์บอกว่าสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับขอบคุณไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม ช่วงนี้โดยรถเยอะ ติดมากนะครับมาเดี๋ยวคุณวิลาวันบอกว่าโคกอีโรยรถเยอะเดี๋ยวได้เบิ้งน้ำกัดในไลฟ์สดนี่ละเดี๋ยวผมกำลังจะลงไปท่านโคกอีโรย นี่คือบริเวณก่อนลงเขาช่องตะโก1 กิโลเมตร การจราจรก่อนลงเขาช่องตะโก1 กิโลเมตรปริมาณรถ ไม่เห็นเลยไม่มีเลย โล่งๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ คือเริ่มวางกรวย เพื่อที่จะ บริหาร รถนะครับ ให้ลงเขาช่องตะโกนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมวางกรวยนี่วางกรวยก่อนลงเขาช่องตะโกนะครับ ก็แสดงว่าอีกไม่นานบรรยากาศการจราจรในเขาช่องตะโกนี่คงจะ รถติดแล้วก็หนาแน่นอีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ฉะนั้นเราเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับ นี่คือบ้านหนองเสม็ดเขาช่องตะโกนะครับเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมครับ รถกำลังต่อแถวลงเขาช่องตะโก ปริมาณรถยังบ่หลายครับยังที่เห็นในสายตานี่คือบ่ทันหลาย เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆท่านผู้ชม ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมลงเขาช่องตะโกไป แทบบ่ถือว่าติดนะครับพอรถขยับได้ลงขยับได้เรื่อยๆท่านผู้ชม รถขยับได้เรื่อยๆ พาลงเขาช่องตะโกตอนนี้ติดขาลงเขามาเพิ่งนะครับ คุณวงเดือนบอกว่าตอนนี้ติดจ้าลงเขา ตอนนี้พาลงเขาช่องตะโกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปริมาณรถลงได้เรื่อยๆ แสดงว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยรถขาลงนะครับผม ปล่อยรถขาลงวางกลวยกลางถนนนะครับผม วางกลวยเป็นเกาะกลางถนน รถติดขาลงนะครับขาลงปล่อยขาลงขาเดียวนะครับสวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ที่ตำรวจกำลังอำนวยความสะดวกอยู่นะครับตอนนี้ผู้ใดขับรถผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังนะครับ รายงานการจราจรในเขาช่องตะโกช่วงแรงๆนะครับท่านผู้ชมครับปริมาณรถขาลงนี่อย่างที่เห็นเลยครับบ่ติดครับรถเยอะแต่ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ลงได้ ค่อยๆลงนะครับแล้วก็จะมีรถสวนขึ้นมาปกตินะครับ นี่ ข้างหน้ามีรถบรรทุกไม้นะครับเพิ่นค่อยๆลงเฮาก็ค่อยๆแซง ครับระวังเขาช่องตะโกปริมาณรถ เคลื่อนตัวได้นะครับไม่บ่ถือกับว่าติดนะครับเคลื่อนตัวได้ นี่ครับปริมาณรถเคลื่อนตัวได้ นี่คือรถในเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมรายงานการจราจรอยู่ตอนนี้นะครับ นี่เจ้าหน้าที่ระวังเขานี่เพิ่นก็จะแจ้งว่าห้ามแซงนะครับยืนถือป้ายเป็นระยะเป็นระยะว่าห้ามแซงนะครับต่อแถวลงต่อแถวลงท่านผู้ชมก็เห็นว่ารถบ่ติดนะครับนี่คือไหลลงได้เรื่อยๆนะครับถ้าต่อแถวลงนะครับ ถ้าต่อแถวลงก็เนี่ยลงได้เรื่อยๆเลย ปริมาณรถในเขาช่องตะโก้รถก็ เยอะปกตินี่ถือว่าเยอะปกติเนื่องจากว่ามันเป็นวันหยุดและการเดินทางในช่วงเทศกาล นะครับ ปริมาณรถขาลงต่อแถวลงเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆลงได้เรื่อยๆรถแทบจะไม่ได้จอดนะครับ รถไหลลงได้เรื่อยๆนะครับขาลงนะครับ เขาช่องตะโกตอนนี้ปริมาณรถเยอะ ลงได้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับลงได้เรื่อยๆ มาได้เรื่อยๆนะครับก่อนถึงเขาช่องตะโกปริมาณรถถนนกับถนนถือว่าโล่งทีเดียวนะครับก่อนถึงเขาช่องตะโกแต่พอลงเขาช่องตะโกมาปริมาณรถก็จะหลายแบบนี้แต่ว่าก็เคลื่อนตัวได้บ่ถึงกับติดนะครับ จะเรียกว่าติดก็ไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่ารถยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับรายงานการจราจรใน ช่วงแรงๆอยู่ในเขาช่องตะโกมื้อนี้นะครับปริมาณรถเยอะ ในเขาช่องตะโกแต่ก็เคลื่อนตัวได้นะครับย้ำว่าเคลื่อนตัวได้รถหลาย ไม่ติดครับ ไม่ติด คุณพรชัยขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกับเพจโนนดินแดงบ้านเฮาไลฟ์สดในเขาช่องตะโกช่วงแรงๆวันที่5นะครับผม ข้างหน้าสัญญาณขาดหายไปก็ต้องขออภัยนะครับ นี่คือปริมาณรถในเขาช่องตะโก ช่วงแรงๆรถตะเบิ้งขึ้นนี่นะโอ้โหรถเยอะแท้แน่นอนคาดการณ์ออกว่าคาดการณ์ด้วยพี่น้องบ่ได้ว่ามันต้องเยอะหรือมันอาจจะเยอะไม่เยอะก็ได้ มีความเป็นไปได้นะครับ ข้างหน้ามีรถบัสจันหรือเปล่าหรือรถอย่างกำลังขึ้นเขามาเป็นรถบัสโดยสารรถไม่ประจำทางนะครับ ขออภัยมาณที่นี้สัญญาณขาดหายนะเป็นขาประจำเลยตรงนั้นสัญญาณจะหาย แต่พอลงมากับสัญญาณปกติปริมาณรถ หลายนะครับ ไม่ติดครับท่านผู้ชม ขาลงเขาใช่ไหมครับใช่แล้วครับ คุณธนานัทบ่ธนาลักษ์นะครับ บ่ติดนะครับในเขาช่องตะโกขาลงนี่คือขาลงครับ นี่คือขาลง เดี๋ยวจะไลฟ์สดในช่วงขาขึ้นอีก EP หนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้ดูขาลงก่อน ไปหาน้ำกินอยู่แถวบ้านไม้ก่อน นี่คือขาลงเขาช่องตะโกปริมาณรถ มันเยอะเพราะอะไรขาขึ้นเพิ่นก็ขึ้นได้ปกติขาลงก็ไหลลงได้ปกติ นี่ ขับขี่ปลอดภัยครับผมเช่นกันครับ นี่ปริมาณรถในเขาช่องตะโกลงมาแล้วนะครับนี่หลังจากลงเขาช่องตะโกมาแล้ว หลังจากลงเขาช่องตะโกมาแล้วปริมาณรถก็จะเยอะ แต่ก็ไม่ติด ต้องบอกว่าบ่ติดครับท่านผู้ชมผมต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันบ่ติดเนื่องจากว่ารถยังเคลื่อนตัวได้นะครับผม ที่มันไม่ติดเพราะมันยังเคลื่อนตัวได้ ปริมาณรถ นี่เป็นหลังจากลงเขาช่องตะโกมาแล้วนะครับ หลังจากลงเขาช่องตะโกมาแล้ว ปริมาณรถขาลงและขาขึ้นก็เยอะพอสมควรส่วนขาขึ้นแล่นได้เลนเดียว ส่วนขาขึ้นแล่นได้เลนเดียวก็นั่นแหละอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในไลฟ์สดเนาะเจ้าหน้าที่ผมวางกลวยให้แล่นเลนเดียวนะครับเพื่อที่จะขึ้นเขาช่องตะโก เจ้าหน้าที่เพิ่นให้แล่นเลนเดียวเพื่อที่จะขึ้นเขาช่องตะโก รถก็เลยต่อแถวยาวหางแถวน่าจะอยู่แถวโคกอีโดยนะครับหางแถว น่าจะอยู่โคกอีโดย ครับกับประมาณนี้นี่คือการไล่สดรายงานการจราจรให้พี่น้องได้รับชมรับทราบอยู่ เขาช่องตะโก พื้นที่รับผิดชอบของจังหวัดสระแก้วนะครับผมเพจโนนดินแดงบ้านเฮาขออนุญาตยุติการไล่สดขาลงไว้แต่เพียงเท่านี้รอถ้าติดตามขาขึ้นอีกสักครู่ครับขออนุญาตไปกินน้ำกินทาก่อนสวัสดีครับผม